มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถามอยู่บ่อยนะข้อสอบแนวนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์เคยสอนไปแล้วนะวิธีดูทศนิยมนะ ถ้าครูบอกว่า35ส่วน100 0 2ตัวใช่ไหมก็35 0 2ตัวนับ1นับ2แล้วใส่จุดตรงนี้ ก็คือ 0.35 ทันไหม หรือ7ส่วน10 0 1ตัวก็ 0.7 ทันไหม มัน75ส่วน100ง่ายนิดเดียวตอบ 0.75 เลยครับตอบ3นะครับ อันนี้ตอบ3นะครับ ทีนี้มาดูครีม นี่ก็เคยออกข้อสอบอยู่นะอันนี้เป็นอุปมาอุปไมยละ โจทย์อันนี้เป็นอุปมาอุปไมย ครีมทำให้หน้าใส แชมพูทำให้ผมทำไมฮะ สะอาดสิครับ เพราะที่เราสระผมเช้าสระผมเย็นคือทำให้ผมมันสะอาดทันไหมทำให้ผมมันสะอาดทำเพราะว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะเจอฝุ่นละอองเจอเชื้อโรคเจออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง สระผมด้วยแชมพูและทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่ถูกไหมก็ตอบ4อันนี้ตอบ4นะครับตอบ4สะอาด นะครับ ทีนี้มาดูข้อ ต่อมานะครับอนุกรมอีกแล้วข้อนี้เป็นอนุกรมอยู่นะครับ ขอขยับหน่อยนะเพราะตรงนี้ต้องอธิบายต้องขยับ ถ้าไม่ขยับเดี๋ยวงง นะ ต่อเลยนะครับ มาดูนะ3 6 6 18 12 54ทันไหม ทันไหมแล้วก็ถามว่าตัวต่อไปคืออะไรจุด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 ตัวต่อมาจาก54คืออะไรนะครับ ถ้าเรามองดูอย่างนี้นะฮะ3มา6มา6มา18มา12มา54ดูอย่างนี้เราจะงงมากไล่มาตามอาจารย์นะวิธีการดูอนุกรมเนี่ยต้องไล่ทีละช็อตช็อตช็อตนะครับนะตามอาจารย์มานะครับ นะ3 2 6ถูกไหม6มันเท่าเดิมจะเป็นไปได้ไหม ก็ไม่น่าได้ ถูกไหม6จะมาเท่าเดิม ก็ไม่น่าได้ตัดตัวนี้ทิ้งไป แบบที่1ทิ้งไป มาดูแบบที่2สีฟ้าบ้าง3คูณ2ได้6 6 คูณ2ได้12เป็นไปได้แล้วเห็นไหมถ้าอนุกรมเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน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 ตามหลักการที่อาจารย์ให้ไว้นะครับเห็นไหม เห็นไหมนี่ก็คูณ2นี่ก็คูณ2อ้าว ใช่ไหม3คูณ2ได้6 6คูณ2ได้12ข้ามช็อตมาทีละตัวนะข้ามมา1ตัวข้าม1ตัว12คูณ2ก็จะได้24มีคำตอบไหมมีตอบ1เห็นไหม อนุกรมเนี่ยต้องค่อยๆคิดใจเย็นๆเพราะหลายคนจะไม่รู้เรื่องอนุกรมว่าครูครับมันมายังไงมันดูตัวเลขยังไง คือต้องค่อยๆคิดทีละช็อตช็อตช็อตก่อนตอนแรกคิดตัวติดกันก่อน นะถ้าตัวติดกันเนี่ยถ้ามันมาแล้วมันแปลกๆอะไรว่าคูณ2แล้วอยู่ดีมันเท่ากันมันแปลกๆตัดทิ้งเลยครับ ทีนี้เมื่อข้ามมาทีละตัวไม่ได้เราก็ต้องข้าม เมื่อตัวติดกันไม่ได้เราต้องข้ามมา1ตัวทันไหม6คูณ2 3คูณ2ได้6 6คูณ2ได้12ก็ข้ามมา1ตัวข้าม18มา ข้าม54มา12คูณ2ได้24เจอคำตอบมึงก็ตอบเลยเห็นไหมว่าอนุกรมมันไม่ยาก นะแต่มันต้องค่อยๆดู นะครับเพราะเด็กหลายคนจะงงนะเอ๊ะตัวเลขมันกระโดดไปกระโดดมานะ แต่ถามว่ามีออกไหมมีนะครับมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆดูไปทั้งข้อสอบทหารอากาศทั้งข้อสอบนายสิบตำรวจทั้งข้อสอบกพมีนะครับ มีนะครับเพราะฉะนั้นติวกับอาจารย์เนี่ยสามารถไปสอบได้ทั้งกพสอบตรงทหารอากาศสอบตรงนายสิบตำรวจได้เลยนะครับแล้วก็ ในร้อยตำรวจเนี่ยมันก็มีออกนะพวกอนุกรมอุปมาก็มีนะครับร้อยละเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ ถามว่าสอบได้ไหมก็ได้นะครับสอบตรงในร้อยตำรวจนะอย่างเช่นเขาจะเปิดสอบพนักงานสอบสวน700อัตราเนี่ย ก็สามารถ นำความรู้ตรงนี้ไปสอบได้นะครับนะ ทีนี้มาดูข้อ40นะครับ เข็มใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้เขาถามเข็มเข็ม เข็ม ใช่ไหมแต่จักรเนี่ยใช้เย็บผ้า ถูกไหมจักรเนี่ยใช้เย็บผ้า เข็มใช้อะไรเย็บผ้าก็ต้องใช้ด้ายสิครับ ถูกไหมต้องมีด้าย ถ้าเข็มไม่มีด้ายมันก็เย็บผ้าไม่ได้ถูกไหมต้องมีด้ายนะครับตอบ2นะครับ ต่อมาทัพพีตะเกียบส้อม ใช่ไหมอันนี้อุปมาอุปไมยแล้วนะ ทัพพีตะเกียบส้อมมันใช้ตัก ทัพพีตักน้ำแกง ตักกับข้าว ถูกไหมตะเกียบ ไว้หยิบลูกชิ้นกิน หยิบอันนี้กินส้อมก็ใช้เสียบของมาทานใช่ไหมที่ลักษณะเดียวกันพวกนี้คือช้อนครับ นะครับต้องมีช้อน42นายนางสาวใช่ไหม นายนางสาว นายนางนางสาว ถูกไหม ถูกไหม นายนางนางสาว ปุ๊บก็ต้องมาเป็นเด็กหญิงสิใช่ไหม ด็อกเตอร์ไม่เกี่ยวเลยผอ.ยศทหารก็ไม่เกี่ยว รัฐมนตรีก็ไม่เกี่ยวต้องเป็นเด็กหญิงครับเด็กหญิงถูกครับ นะ ด็อกเตอร์ไงก็ผิดครับไม่เกี่ยวครับ ยศทหารก็ไม่เกี่ยวรัฐมนตรีก็ไม่เกี่ยวอันนี้ผิดข้อ4ถูกครับต้องเป็นเด็กหญิงนะครับ ต่อมา พวงมาลัยบังคับรถยนต์ใช่ไหม พวงมาลัยเขาบังคับรถยนต์ บังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาซ้ายใช่ไหม บังคับให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย นะ ทีนี้เรือก็ต้องมีหางเสือสิครับถูกไหม เรือมันต้องมีหางเสือคอยบังคับนะครับ วันนี้จะเฉลยให้จบชุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีชุดใหม่อาจารย์จะโพสต์ให้อีกชั่วโมงหลังนะครับนะ รู้สึกจะหมดหรือยังก็ไม่รู้นะมันมีกี่ข้อก็ไม่รู้เดี๋ยวเฉลยให้จบเลยนะครับนะ ความอร่อยปากกินกับข้าวอู้อร่อยกินข้าวกินกับข้าวใช่ไหม กับข้าวเช่นเราไปซื้อข้าวแกงร้านนี้โอ้อร่อยนะเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้โอ้อร่อยนะเราซื้อขนมร้านนี้โอ้อร่อยมันเรากินเราใช้ปากรับประทานใช่ไหมกินนู่นกินนี่กินนั่นอร่อยนะ ทีนี้หูล่ะ หูมันอะไรความสุขหรือเปล่า ไม่ใช่ ความหอมไหมหอมไม่ใช่จมูกงามต้องใช้ตาครับ มันหูฟังความเพราะดนตรีเพราะเราใช้หูฟัง นะมันตอบ4นะนี่อธิบายอย่างละเอียดเลยนะ ทีนี้มาดูต่อนะครับข้อ45นะครับ